เหรียญ5สตางค์รู ปีพ.ศ. 2462 แบบพิมพ์ตัวเขียนนะครับ ก็จะพบเจอได้ ทั่วๆไป ตามตลาดขายเหรียญ หรือตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ที่เคยซื้อเข้ามาไว้นะครับ ก็จะอยู่ราคาไม่เกินเหรียญละ 50 บาทนะครับ